ว่ารู้สึกว่าฉันรู้ว่าต้องมองให้มันแง่บวก มองแต่เรื่องดีๆ เราแค่ไม่เข้าใจคำว่ามุมมอง มุมมองเป็นนิสัยมากมาย ที่มันชัดเจนมันออกมาชัดเจนจริงๆ และยังมีนิสัยของคนอื่น ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น มันมักจะเป็นนิสัยที่ติดมาจากครอบครัวด้วย การเลี้ยงดูด้วยนะครับ ผมถึงบอกผมเคยเล่าว่าสมมุติมีสลัมอยู่ ขออนุญาตนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนบอกนะครับ มีสลัมอยู่ อันนี้ผมไม่ได้คิดเองนะแต่ขออภัย เพราะว่าผมไม่ได้พูดเองอาจจะดูแรงไปนิดหนึ่งนะครับมีสลัมนี่อันนี้สลัมบ้านเก่าๆ มีสลัมอยู่สลัมหนึ่ง ถ้าคุณบอกรัฐบาลดีมาก รัฐบาลให้เงินสนับสนุนนะ ให้เงินสนับสนุน เปลี่ยนสลัมนะครับ เป็นคอนโดสุดไฮโซเป็นคอนโดสุดไฮโซไฮซอเลยนะครับผม ให้คนได้อยู่อย่างมีมาตรฐานชีวิตที่ดี แต่คุณเชื่อไหมเมื่อเวลาผ่านไป คอนโดนี้นะครับ จะกลายเป็นคอนโดสลัมทันที เพราะอะไร เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันอยู่ที่ผู้คนไม่ได้เปลี่ยน มันไม่เกี่ยวว่าเขาจะให้เงินอุดหนุนเท่าไหร่ ไม่เกี่ยวว่าสถานที่เท่าไหร่ คนส่วนหนึ่งบอกว่ามันไม่ดีเลยอย่างนั้นอย่างนี้นู่นแย่นี่แย่ จริงๆแล้วตัวเราครับ ตัวบุคคลที่ไม่ได้เปลี่ยน ต่อให้คุณเปลี่ยนสถานที่มีเงินให้ตายเท่าไหร่ ก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ที่เขาบอกว่าต่อให้เอาเงินของคนทั้งโลก กระจายให้ทุกคนมีเท่ากัน หรือลิดเงินทั้งหมดเลยให้ทุกคนเหลือศูนย์เท่ากัน คนที่เคยร่ำรวยก็จะกลับมาร่ำรวย คนที่เคยยากจนก็ยังยากจนอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิม มันหมายความว่าอะไร อันเนี้ยสมมติเอาเงินทั้งโลกมากระจายให้ทุกคนเท่ากัน ทุกคนมี1 ล้านบาทเท่ากันเลยนะทั้งโลก เชื่อไหมมันจะมีคนที่ยากจนกับร่ำรวยเหมือนเดิม ความเท่าเทียมมันคืออะไร ความเท่าเทียมคือตัวบุคคลครับ มุมมองของคุณเป็นยังไง อันนี้ให้คุณคิดในเรื่องของความน่าจะเป็นก่อนละกัน จริงไหม คุณต้องยอมรับนะครับว่าบางคนก็เกินเยียวยา จริงไหม แต่เรา อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องรายได้ เรื่องของตัวเงิน เราเคยถามตัวเองไหมว่า เราต้องการอะไร จุดประสงค์คืออะไร การเรียนรู้สร้างความมั่นใจให้คุณได้ในระดับหนึ่ง เช่น ในนี้ใครจบปริญญาตรีบ้าง พิมพ์ 9 ใครกำลังเรียนอยู่ก็พิมพ์ 8 นะครับ ใครไม่จบพิมพ์ 1 เลย 1 ในดวงใจเลย การเรียนรู้สร้างความมั่นใจให้คุณได้ระดับหนึ่งนะครับ แค่ระดับหนึ่งนะครับใจแค่ระดับนี่ถ้าเป็นบันไดอย่างนี้บันไดอย่างนี้ แค่นี้ที่คุณอยู่ แค่นี้ไอ้จุดตรงนี้แหละที่คุณอยู่ การเรียนรู้สร้างความมั่นใจให้คุณได้ระดับหนึ่ง หากคุณมั่นใจน้อยเกินไปนะครับ คุณก็จะคิดว่าคุณไม่สามารถเรียนรู้ได้ และหากคุณมั่นใจมากเกินไป คุณก็จะคิดว่าไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ บางคนจบปริญญาตรีแล้วไม่ยอมหาความรู้เพิ่ม เพราะอะไรรู้ไหม คิดว่ามันไม่จำเป็นแล้วอะความรู้ intelligence ในโลกใบนี้ปัญญาบนโลกใบนี้มันจบแค่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกอ่ะส่วนตัวผมปริญญาตรีอ่ะผมก็ให้แฟนเรียนปริญญาโท แต่ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมผมก็ยังพูดตรงๆจากใจตรงนี้เลยนะด้วยหลักสูตรที่เรียนคอมพิวเตอร์ปริญญาโท ผมรู้เรื่องนี้ เรื่องที่เขากำลังสอนเนี่ย เมื่อ8 ปีที่แล้ว โดยที่ตอนนั้นผมไม่จบปริญญาตรีผมรู้เรื่องนี้มันไปขนาดนี้แล้วคุณเข้าใจไหมแต่คุณรู้ไหมว่าหลักสูตร ผมเรียนรู้ด้วยตัวเองอะคือถ้าใครรู้ประวัติผมผมเคยทำงานอยู่บริษัทคอมบริษัทใหญ่ โดยที่ยังไม่จบปริญญาตรีนะ ด้วยกฎแรงดึงดูดนี่แหละ แต่คุณเชื่อไหม ว่าผมยังดูเปิดดูหลักสูตรเขาอะมันไม่ทันกิน คุณเชื่อไหม ผมพูดถึงคริปโตเคอเรนซี NFT Bitcoin ตั้งแต่ 5 ปีที่แล้ว ตอนนั้นมีคนหาว่าผมบ้า ตอนนั้นมีคนหาว่าผมเพ้อเจ้อ ตอนนั้นมีคนหาว่าผมแชร์ลูกโซ่ ทุกวันนี้เพิ่งมารู้จักกัน และตอนนี้หลักสูตรนั้นยังไม่มีแม้แต่เขียน smart contract คุณรู้ไหมว่าผมไปเรียนเขียน smart contract ที่มหาลัยมหิดลน่ะ ไม่มีในหลักสูตรนะ ไปเรียนฟรี คือไปเรียนหมายถึงว่าเป็นคนที่เขาอยู่อเมริกาเขามาสอนฟรี ผมต้องขับรถจากต่างจังหวัดไปเรียน ข้ามอดหลับอดนอนไปเรียน ตอนยุคนั้นนะ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์คริปโต ตั้งแต่ยุค 4-5 ปีที่แล้ว ผมบอกแล้วว่า มันไม่ทัน โอเคไหม เพราะฉะนั้นความรู้ที่เรามีเก็บไว้ แต่อย่าเอาเป็นอีโก้ อย่าเอาเป็นอัตตา ตัวเราที่เราได้รับความรู้มาเนี่ย มาจากอะไร อดีต บุคคลในอดีตเป็นคนสร้างหลักสูตรขึ้นมาจริงไหม จริงไหม แล้วบุคคลอดีตเอามาจากไหนอะ อดีตอีกรอบหนึ่งอีก ตกผลึกมาได้ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วทุกคนที่เขาเชื่อมต่ออัจฉริยะที่เขาคิดค้นหลักสูตรมาได้ เขาเอามาจากชั้นบรรยากาศครับ เข้ามาในนี้ แล้วคุณจะรู้สึกว่าทำไมรู้อะไรก่อนวะ ทำไมผมถึง เฮ้ย อยู่ดีมันเหมือนรู้เรื่อง รู้ล่วงหน้าว่า เอ้ย มันจะเกิดอะไร ไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นขนาดนั้น ว่าจะต้องทำอะไร จะต้องเป็นแบบใด แบบใด แบบใด แต่เราเนี่ยจะใช้ประโยชน์จากที่มันอยู่ข้างบนเนี่ย ชั้นบรรยากาศเนี่ยมาได้ยังไง มาได้ยังไง ไอเดียต่างๆ ไอคิดแวบๆมาต่างๆ มันมาได้ยังไง นี่คือประเด็นที่เราต้องรู้ว่าปัญญาจริงๆมันมาจากไหน ไอเดียจริงๆมาจากไหน อับราฮัมฮิสเหมือนกันเคยบอกว่าทุกไอเดียบนโลกใบนี้ต้องการร่างกาย แสดงว่าไอเดียมันลอยอยู่เต็มเลย แต่มันต้องการตัวเรานี่แหละ ไม่ใช่คุณต้องการไอเดียอย่างเดียว ไอเดียก็ต้องการคุณ แต่คุณไม่เปิดรับ แต่คุณไม่รู้วิธีเปิดด้วยนะครับ จริงๆแล้วคุณต้องเปิดรับมัน และใครที่เรียนกับผม ผมก็แอบใส่เข้าไปละ การที่เราจะดาวน์โหลดมาได้ การที่เราจะดาวน์โหลดชั้นบรรยากาศของเราเนี่ยคลื่นความถี่ มันมีไอเดียอยู่ข้างบน เราจะดาวน์โหลดมาได้ พระพุทธเจ้าก็เคยบอกแล้ว คือ ปัจจุบัน ปัจจุบันเป็นเสมือนโมเด็ม บ้านใครมีอินเทอร์เน็ต จะรู้ว่าต้องมีไอ้เครื่องโมเด็ม ปัจจุบันเหมือนโมเด็ม ที่เอาไว้รับ เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบัน มันจะส่งผ่านมาถึงคุณได้ คุณรู้ไหมว่าการที่เรามาเจอกันอย่างเงี้ย ผมมั่นใจว่าตอนคุณอายุ 20 ตอนคุณเริ่มทำงาน คุณไม่ได้มีความใฝ่ฝันหรอกที่จะมาเรียนรู้เรื่องนี้ ความใฝ่ฝันของคุณคือเรียนรู้การทำมาอาชีพ สัมมาอาชีพต่างๆ ตัวผมก็เหมือนกันครับ รู้แค่ว่าทำยังไงที่จะทำอาชีพสุจริต จริงไหม แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดกับผมไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่มันแย่ทั้งหมดเลย เพื่อเร่งเวลาให้ผมเจอเรื่องพวกนี้ แล้วก็เหตุการณ์ที่มันดีทั้งหมดเลย เพื่อเร่งให้ผมเจอเรื่องพวกนี้ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมแบบไม่ไหวแล้วเว้ย ต้องบอกทุกคนแล้ว ก็ทำให้ผมได้เจอทุกคน แล้ววันที่คุณได้เจอผม ก็มาละ มาละ บังเอิญเจอในนั้น บังเอิญเจอในนี้ บังเอิญเจอในนู้น แต่ขอโทษครับ มันกำลังจัดเรียงตลอด ทุกๆการกระทำของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกระทำสิ่งที่คุณตัดสินใจ มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณเสมอ